สวัสดีทุกคนนะครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Mighty Strike Freedom Gundam ที่มาในรูปแบบของ Plastic Model Kit จากทางค่าย Bandai ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือน 5 ปี 2024 ในราคา 2,970 เยนครับ โดยสำหรับด้านหน้ากล่องก็จะมีการบอกสเกลเกรด HG Cosmic Era นะครับ แล้วก็โลโก้ภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom รวมถึงตัวหนังสือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นว่า Mighty Strike Freedom Gundam โดยจะมาพร้อมกับตัว Mighty Strike Freedom Gundam ในรูปแบบของภาพวาดครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี Seed Action System อย่างส่วนคอลำตัวแล้วก็เกาะหัวไหล่ด้วยนะครับ รวมถึงท่า pose คู่กับอาวุธประจำตัวของ Mighty Strike Freedom ทั้งหมดด้วยครับ ส่วนด้านบนนะครับจะมีเนื้อเรื่องภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom รวมถึงการยืนหันหน้ายืนหันหลังของ Mighty Strike Freedom แล้วก็รูปหลังจากที่เราประกอบเสร็จโดยที่ไม่มีการทำสีเพิ่มเติมครับ และอีก 2 ด้านที่เหลือก็จะเป็นการ close up ของฝากล่องครอบด้านบนพร้อมกับการบอกลำดับที่ 250 ของสเกล HG ด้วยครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ ภายในกล่องจะมีวิธีการประกอบมาเป็นลักษณะรูปเล่มนะครับ แล้วก็หน้าแรกก็จะมีจำนวนแผงที่มาทั้งหมด 11 แผง และสติกเกอร์ 2 แบบ แล้วเราก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวมาลำตัว แล้วก็มาแขนทั้งสองข้างตามด้วยส่วนเอวขาทั้งสองข้าง แล้วก็ส่วน railgun ด้วยครับ แล้วก็ตามด้วยส่วน backpack Proud Defender กันเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการประกอบอาวุธแล้วครับ แล้วก็เป็นลูกเล่นกิมมิคต่างๆของอาวุธทุกอย่างเลยครับ ปกด้านหลังก็จะบอกอาวุธทุกอย่างของ Mighty Strike Freedom นะครับ แล้วก็ระบบจุดขยับ Seed Action System รวมถึง Color Guide ด้วยครับ แผง A จะเป็น multicolor ที่มีทั้งสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงินเข้มครับ แผง B1 จะเป็นสีขาว จะเป็นส่วนหัว ส่วนลำตัว ส่วนแขนทั้งสองข้าง แล้วก็ beam rifle ครับ แผง B2 จะเป็นส่วนเอว ส่วนขาทั้งสองข้าง แล้วก็ beam saber ครับ แผง C จะเป็นสีทองแบบเงา แล้วก็จะเป็นจุดขยับส่วนมือ แล้วก็ส่วน backpack ด้วยครับ แผง D จะเป็นสีทองหรือที่เราคุ้นหูกันอย่างทองเทียนพรรษานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกจุดขยับครับ แผง E1 จะเป็นสีเทาอ่อนจะเป็นเกราะด้านนอก แล้วก็มีส่วน railgun ด้วยครับ แผง F1 และแผง F2 จะเป็นส่วน Proud Defender แล้วก็เป็นสีขาวด้วยครับ แผง H1 จะเป็นพัดสายสีฟ้าทั้งส่วน beam shield แล้วก็ส่วนใบหน้าครับ แผง G1 ก็จะเป็นใบดาบของ AVS นะครับ แล้วก็เป็นสีดำแบบเงาด้วยครับ แผงสุดท้ายจะเป็นใบดาบของ Beam Saber นะครับ แล้วก็เป็นพัดใสสีชมพูครับสำหรับสติกเกอร์ที่ให้มาภายในกล่อง 2 แผ่นนะครับก็สามารถแกะติดได้เลย ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ส่วนหัวก่อนเลยครับสำหรับส่วนหัวนะครับจะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็น ball joint ที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ 360 องศาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนหมุนเข้ามาช่วยด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถเอียงมาทางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเคลื่อนไหวอิสระก็ได้ครับ ระหว่างส่วนหน้าอกกับส่วนหน้าท้องนะครับ ก็จะมีแกนข้อต่อที่เป็น C-clip แล้วก็มีแกนหมุนเข้ามาช่วยในเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยแบบนี้ได้นะครับ และส่วนหน้าท้องก็ยังมีแกนหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาแบบนี้ได้ด้วยครับ และแกนข้อต่อ ball joint ที่อยู่ด้านล่างลำตัวนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้นะครับ แล้วยังมีในเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยได้ประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเอียงมาทางด้านข้างแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับส่วนเกาะกระโปรงด้านหน้าตั้งแต่แรกก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนเดียวกันแต่ผมได้ทำการตัดแยกออกเป็น2ข้างแล้วนะครับตรงส่วนนี้เลยจะทำให้เราหมุนขึ้นกับหมุนลงได้แยกต่างหากจากกันด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยด้วยนะครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ทางด้านหลังก็จะไม่มีจุดขยับเลยครับต่อมาจะเป็นส่วนแขนนะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยที่เมื่อเรานำส่วนหัวไหล่เข้ามาติดตั้งแล้วก็จะทำให้หมุนได้ครบ 360 องศารวมถึงการโยกมาทางด้านหน้ากับโยกมาทางด้านหลังได้ด้วยนะครับโยกขึ้นโยกลงหรือจะโยกอย่างอิสระแบบนี้ก็ได้นะครับและด้านในหน้าอกด้านข้างก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังแล้วก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงแนวนี้ได้ด้วยครับส่วนกรอบหัวไหล่นะครับเรากางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้นะครับส่วนหัวไหล่ก็ยังกางขึ้นมาได้สูงประมาณ 45 องศานะครับต้นแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาด้วยครับข้อศอกก็จะมีจุดขยับด้วยกัน 2 จุดจะทำให้งอได้สูงขนาดนี้ด้วยครับและส่วนมือก็จะเป็นแกนข้อต่อแบบบอลจอยจะหมุนได้ครบ 360 องศานะครับแล้วก็ยังสามารถยกขึ้นมาทางด้านบนโยกลงมาทางด้านล่างแล้วก็เอียงเข้าด้านในเอียงออกมาทางด้านนอกก็ได้นะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้ตรงเกราะข้อมือสีขาวก็จะมีบอลจอยเข้ามาช่วยด้วยนะครับต่อมาจะเป็นแกนข้อต่อส่วนวางขานะครับก็จะเป็นแกนหมุนทั่วไปโดยสำหรับแกนข้อต่อตรงส่วนนี้เมื่อเรานำส่วนขาเข้ามาติดตั้งแล้วก็จะทำให้ส่วนขาเราสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้แล้วก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้เกือบ 90 องศาด้วยนะครับและตรงแกนกลางวางขาส่วนนี้ก็ยังหมุนลงมาได้ต่ำแบบนี้ด้วยครับส่วนต้นขาก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศานะครับส่วนหัวเข่าส่วนนี้จะมีจุดขยับด้วยกันถึง 2 จุดจะทำให้งอได้สูงขนาดนี้เลยนะครับและ thruster ที่อยู่ด้านหลังขาส่วนนี้ก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เกาะข้อเท้าส่วนนี้เราหมุนเข้าด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับรวมถึงการหมุนขึ้นทางด้านบนกับหมุนลงด้านล่างแบบ ball joint ได้ด้วยครับระหว่างข้อต่อส่วนข้อเท้ากับส่วนเท้านะครับจะเป็นแกนข้อต่อที่เป็น ball joint เมื่อเรานำส่วนเท้าเข้ามาติดตั้งแล้วตรงส่วนนี้เราจะหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้ในแนวนอนด้วยนะครับและด้านในข้อเท้าตรงส่วนนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างแล้วก็ยังหมุนเข้ามาทางด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้นะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็น C-clip นะครับและฝ่าเท้าด้านหน้าเราก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ด้วยครับส่วนเรียวกันทั้งสองกระบอกนะครับจะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็น ball joint เมื่อเรานำส่วนนี้เข้ามาติดตั้งแล้วก็จะทำให้หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังแนวนี้ได้นะครับและยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับหรือจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าด้านหลังอีกแนวหนึ่งก็ได้ครับและตรงส่วนกระบอกปืนกับส่วนพานท้ายนะครับก็ยังเป็นการใช้แกนหมุนในการกางขึ้นมาอยู่ในแนวเดียวกันด้วยครับส่วน backpack จะเป็นการนำมาติดเข้ากับรูที่อยู่ทางด้านหลังของตัว Mighty Strike Freedom นะครับแล้วก็จะไม่มีจุดขยับด้วยครับเราก็ยังมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยจะเป็นส่วนดวงตาทั้งสองข้างและตรงกลางเขาที่อยู่ทางด้านหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้า metallic และตรงด้านหลังนะครับก็ยังเป็นสติกเกอร์สีฟ้า metallic ทั้งหมด 2 ตำแหน่งครับส่วน Power Defender นะครับจุดขยับระหว่างตรงกลางกับส่วนปีกทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็น คลิปเมื่อเรานำส่วนปีกเข้ามาติดตั้งแล้วทั้งสองข้างนะครับตรงส่วนนี้เราจะหมุนมาทางด้านหน้ากับหมุนขึ้นมาทางด้านหลังและตรงกลางตรงนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างอีกแนวหนึ่งได้ด้วยครับส่วนปีกด้านหน้าเราหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นะครับปีกที่อยู่ตรงกลางสีทองส่วนนี้เราก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้และเกราะที่อยู่ทางด้านบนสุดส่วนนี้เราก็หมุนขึ้นกับหมุนลงแบบแกนล็อกได้ครับปีกที่อยู่ทางด้านหลังเราก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้เช่นกันด้วยครับเราก็ยังมีการใช้สติกเกอร์แถบสีน้ำเงินตรงส่วนด้านท้ายของ Proud Defender ด้วยครับแล้วเราก็ยังสามารถเลื่อนเกราะด้านนอกกับด้านในปีกทั้ง 4 ออกมาทางด้านข้างก็จะเห็นตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์สีชมพูที่มีความหนามากกว่าปกติครับแล้วก็ส่วนข้างใต้ของ Proud Defender นะครับก็ยังมีรูให้เราติดเข้ากับ Action Base ได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Proud Defender นะครับจะเป็นการใช้ร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางข้างใต้ของ Proud Defender มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนของ Backpack ได้เลยครับเราก็จะมีความสูงแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเขาอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตรครับแล้วถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับ Gear Storm ก็จะมีความสูงที่ไล่เลี่ยกันด้วยครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับ RG Gundam 2.0 ก็จะมีส่วนสูงมากกว่าครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนก็จะมีทั้งหมด 1 คู่ครับเราก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วแยกออกจากกันครับอาวุธอย่างแรกก็จะเป็น beam saber จะให้มาทั้งหมด 2 เล่มนะครับโดยวิธีการถือจะเป็นเพียงแค่การนำมาใส่เข้ากับมือตรงๆได้เลยนะครับและเราก็ยังสามารถเก็บเข้ากับด้านบนของ Railgun ได้ด้วยครับและก็ยังมีการให้ชิ้นส่วนด้ามจับ dummy ที่เป็นการนำด้ามจับทั้ง 2 เล่มมาต่อติดกันด้วยนะครับอาวุธอย่างที่2นะครับก็จะเป็น beam rifle ก็จะให้มาทั้งหมด 2 กระบอกนะครับเราก็จะมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์แถบสีน้ำเงินนะครับแล้วตรงปากกระบอกปืนก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงโทนเมทัลลิกและตรงส่วนที่เป็นลำกล้องก็จะมีสติกเกอร์สีฟ้าเมทัลลิกด้วยครับสำหรับวิธีการถือนะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนเกราะหลังฝ่ามือแกะออกมาครับแล้วเราก็จะนำด้ามจับของ beam rifle มาใส่เข้ากับส่วนฝ่ามือได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเราจะนำเกราะหลังฝ่ามือเข้ามาติดให้เป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับและด้านข้างที่อยู่ทางด้านในของปืน beam rifle นะครับก็ยังมีแกนสี่เหลี่ยมเพื่อเรามันติดเข้ากับรูที่อยู่ทางด้านข้างของ railgun ได้ด้วยครับนอกจากนี้ตัว beam rifle ทั้งสองกระบอกเราก็ยังสามารถนำมาต่อติดกันได้ด้วยครับโดยจะเริ่มจากกระบอกข้างขวานะครับเริ่มจากการดึงส่วนปากกระบอกปืนออกมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนส่วนด้ามจับเก็บเข้ามาด้านในนะครับหมุนส่วนพานท้ายออกมาทางด้านข้างแบบนี้ครับแล้วเราก็จะนำปากกระบอกปืนมาใส่เข้ารูที่อยู่ตรงพานท้ายกระบอกข้างซ้ายได้เลยนะครับแล้วก็ดึงส่วนพานท้ายออกมาทางด้านหลังแบบนี้ครับแล้วเราก็ยังสามารถใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านข้างของ beam rifle มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงเกราะกระโปรงด้านหลังได้ด้วยครับอย่างที่ 3 ก็จะเป็นดาบ AVS ฟูสึโนมิทามะนะครับจะเป็นการใช้ด้ามจับสีแดงเกราะกระบังดาบสีทองแบบเงาและใบดาบก็สีดำแบบเงาครับโดยจะมีวิธีการถือโดยการนำด้ามจับมาใส่เข้ากับมือตรงๆได้เลยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำมาติดเข้ากับ Proud Defender ตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะครับเราก็ยังสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างแบบนี้ได้ อย่างที่ 4 ก็จะเป็น beam cannon ตรงเขาสีเหลืองตรงกลางหัวนะครับจะเป็นการนำชิ้นส่วนเขาอันเดิมแกะออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นเขาสีเหลืองอีกอันหนึ่งใส่เข้าไปแทนที่เดิมได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับและสำหรับตรงส่วนนี้ก็จะมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติ๊กเกอร์ทั้งหมด 2 ตำแหน่งด้วยครับอย่างสุดท้ายจะเป็น beam shield นะครับเราจะเริ่มจากการแกะชิ้นส่วนสีแดงที่อยู่ทางด้านข้างแขนออกมาครับแล้วก็นำมาติดเข้ากับส่วน shield ที่เป็นพัดสายสีฟ้านะครับแล้วหลังจากนั้นเราใช้แกนที่อยู่ทางข้างหลังส่วนนี้นะครับมาติดเข้ากับเกราะที่อยู่ทางด้านข้างแขนให้เป็นเหมือนเดิมได้เลยครับ
โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับการแยกสีที่เป็นประเด็นหลักคงหนีไม่พ้นเรื่องสีทองที่ทำมา2โทนสีซึ่งสีทองแบบเงาก็จะเป็นส่วนข้อต่อที่เห็นได้ชัดแล้วก็มีความแน่นพอสมควรและก็ยังมีความหนาของรอยตัดออกจากแผงมากกว่าปกติครับส่วนสีทองที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าทองแบบเทียมภาษาหลังจากที่ประกอบเสร็จจะมีแค่ไม่กี่ตำแหน่งที่อยู่ด้านนอกเกราะและยังเป็นจุดขยับจะทำให้ขยับได้ง่ายมากกว่าสีทองแบบเงาแต่ทั้งสองโทนสีก็ยังหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องรอยตัดออกจากแผงครับซึ่งการแยกสีโดยรวมจะเป็นปกติของสเกล HG ที่ใครต้องการความสมจริงก็ต้องทำสีเพิ่มเติมครับและในส่วนของจุดขยับโดยรวมสมกับเป็น Seed Action System ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับ Rising Freedom Gundam แต่ส่วนตัวผมชอบแกนหมุนส่วนวางขาของตัวนี้มากกว่าครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและใครชอบสไตล์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ